ตู้เย็นเร็วเปิดประตูบ้านเข้ามา
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ผมกินข้าวอยู่บ้านผมเนี่ยกินข้าวในบ้าน
มันเป็นยังไง
บ้านพี่เอนี่เขาเห็นเขานั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วเขาก็เดินเดินมาบอกว่าไฟมันไหม้บ้านผมก็วิ่งออกมา หยิบถังขยงถังขยะเนี่ยมาลาดกันแล้วเอาน้ำ
ควันควันออกมีควันออก
ไม่ควันเลยมันไหม้แดงทั้งบ้านเลยอ่ะ
แล้วเราก็พังประตูเข้าไป
ใช่พังประตู
แต่ไม่มีคนอยู่ไหมเจ้าของบ้าน
ไม่มีไม่มีเจ้าของบ้านไม่มีนี่ อันนี้ก็ญาติเขาเนี่ยแต่เขาล็อกไว้เขาล็อกประตูเนี่ยรั้วเนี่ยล็อกไว้แล้ว
แล้วเราทำไงเรา
นี่ผมเข้ามาตรงนี้
ไม่ใช่แล้วเราทำไงดับ
ก็น้ำ เอาน้ำเอาน้ำในในอ่างนี้ไปไปราดแล้วก็ให้พี่ชายมาถอดปลั๊กตู้เย็น แล้วก็ลากยางกันออกมา
ไฟมันลุกตรงไหน
ลุกตรงหน้าตู้เย็นเลยกองอยู่ตรงหน้าตู้เย็นเลยแล้วก็มีในห้องอีกกองหนึ่ง
ห้องตุ๊กเหรอ
นะในห้องอีกกองหนึ่งเผาเสื้อผ้าห้องพี่ตุ๊กห้องหลังอ่ะ
อยู่ด้วยเหรอ
เออไอคนที่ว่านะเผาอ่ะมีคนอยู่
คนเผาเหรอ
ใช่เพราะเขาเห็นว่ามีคนอยู่แล้วออกไปข้างๆมีคนเผาแน่นอน
แต่ไม่ใช่เจ้าของบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
มีคนแอบเข้ามาเหรอ
ใช่มันแอบเข้ามา
นี่ป่ะ
พวกที่ว่ามันเข้าออกกันสามคนสองสามคนมันน่ะ
คือลูกเขา
อ่าลูกบ้านหลังนี้ที่เข้าทุกทั้งวันเลยเข้าหลังเนี้ย
ตลอด
หรือพังแล้วก็ไปดึงปลั๊กตู้เย็นออกกันช่วยกันดับ
นี่ร่องรอย
ในห้องอีกกอง
ก็เรียบร้อย
มันสุ่มในห้องอีกกองนึงด้วยสองกองครับ
อย่างนี้เดี๋ยวปิดไว้นะพี่นะ ปิดไว้อันไหนที่ว่ามันจับต้อง
ใช่ออกประตูนี้ข้างหลัง
ใครเห็นหรือเปล่าไม่ใครเห็นหรือเปล่า
อันนี้ห้องน้ำ
บ้านป้าแตนเนี่ยที่แจ้งบ่อยๆอ่ะที่มันไม่ดีอ่ะบ้าบ้า
แล้วก็จะมีคนสองคนไป
เนี่ยมันต้องมีพวกอุปกรณ์ยาอยู่แล้ว
พี่พี่ไม่ได้อยู่ที่นี่พี่อยู่บ้านแฟนในเมือง
เอาบ้านนี้ไม่มีคนอยู่
ใช่ปกติ
นี่แล้วก็มีด
ไม่เป็นไรพี่เอาไว้นี่แหละ
เอาไว้ตรงนี้
นอนบ้านอยู่ตรงนี้
อ๋อบ้านอยู่
นี่อยู่ติดกันเนี่ยมันสติไม่ดีมันจะเดินคว่ำมันขดน่าจะมันโดนไฟถูกป่ะเออน่าจะโดนไฟ อ่าออกไปข้างนอกอ่ะใช่ผมลากมันออกไป
ก็เลยไหม้ตู้เย็น
ใช่มันไหม้ตู้เย็นเข้ามาตู้เย็นอะไหม้หมดแล้วตรงนี้ไหม้หมดแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่พี่มาเห็น
อ่าผมเป็นคนลาก
ที่คนไม่เห็นเขาก็ลากออกไป สองอันไหม้อยู่ตรงข้างนอกอะค่ะ
ลูกแตน
ลูกแตนอ๋อเขาเขาแม่เขาก็น่าจะรู้เพราะ
ใช่เขารู้เขารู้
เขารู้เพราะเขามาพูดอยู่เมื่อกี้
ใช่เขารู้
ไม่หนูโทรไปหาเขาหนูโทรไปหาเขาเขาบอกว่า
อีกกองหนึ่งมันน่าจะลื้อมันเนี่ยอันนี้รอยลื้อของมันอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยมันลื้อของมันอยู่แล้วเนี่ย
ฝ้าฝ้า
ฝ้า
ได้ครับหรือภาชนะอะไรก็ได้ที่มีฝาปิด ยืมก่อนนั่นแหละ ไปได้เลย
บ้านผม
เอาฝาปิดมาด้วยขอ อนุญาตนะครับขอให้เจ้าของบ้านกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์อยู่กับผม
มามันก็อยู่พี่ยุพาแหละ
กู มันมีลายนิ้วมืออยู่
นี่น่าจะเป็นหลอดเสพยา
มันจะน่าทั้งนั้นแหละแฝงๆอยู่ในเนี้ยเพราะว่ามันอยู่กันตลอด
นี่ตรงเนี้ย ใช่แน่นอน
ขวดน้ำมันน่าจะใช่อะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วก็เนี่ยแล้วก็หัวไปแช็ค
พี่เปาไว้ก่อนให้พี่
อ่าอันนี้อันนี้ปล่อยไว้
นี่อะไร
ถุงใส่ยาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่แต่มันมั่วทั้งวันพี่